Lida Tarot สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะ มาเช็คพลังงานเขาคนนั้นกันนะคะ random วันนี้นะจะเป็นยังไงบ้าง ความคิดความรู้สึกของเขานะคะ เขามีความคิดความรู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะ ลองมาเช็คกันดูนะคะ ฝากกดติดตาม Subscribe ไลค์แชร์เป็นกำลังใจเป็นค่าครูให้ก๊อฟด้วย แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดไว้นะคะ เวลาก๊อฟลงคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนนะ แล้วก็ฝากเข้าไปดูคลิปย้อนหลังให้ก๊อฟนิดนึงแล้วกันนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะ มาดูพร้อมกันเลยค่ะ สี่ถ้วยนะคะ นั่งรออย่างเหงาๆนะคะ สี่ถ้วยมองออกมาที่นอกหน้าต่างนะ สามไม้เท้านี่ก็เป็นไพ่รอคอยนะคะ มีความเหงาๆอยู่นะ The Moon สองถ้วย ดูคิดถึงคุณยังไงชอบกล Lover นะคะ มาคู่กันเลยนะ Princess of Chalice นะคะ Prince of Chalice โทษทีนะคะ Princess of Swords สามเหรียญ The World Princess of Wands นะคะ รอคอยชะเง้อชะแง้อยู่ไกลกันด้วยนะบางคนมีในเรื่องของความไกลห่างระยะทางที่ไกลกันก็มีนะ หรือบางคนไม่ได้ไกลกันด้วยระยะทางหรอกนะคะ แต่ไกลกันด้วยใจ ความสัมพันธ์คุณกับเขาตอนนี้นะคะ บางคนน่ะคิดถึงกันมากๆเลยทั้งคุณและเขานะ ต่างคนอยู่ในจุดของความคิดถึง แต่น่าจะมีคนที่ไม่ค่อยได้เจอกันด้วยนะคะ พลังงานตรงนี้มีไพ่ The World มา มีไพ่2ไม้เท้า 3ไม้เท้า ไกลห่างกันด้วยระยะทาง หรือบางคนตัวใกล้ใจไกล หรือบางคนไกลทั้งตัวไกลทั้งใจนะคะ เหมือนกับไม่ค่อยได้คุยกัน ไม่ค่อยได้มีปฏิสัมพันธ์กันสักเท่าไหร่ หรือไม่ค่อยมีเวลาที่จะ take care ดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันในช่วงนี้นะ แต่สิ่งที่อยากจะบอกนะคะสำหรับพลังงานของเขาวันนี้คือเขารู้สึกคิดถึงคุณมากๆนะ เขารู้สึกว่า เป็นหน้าไพ่ของคนที่แบบอยากเจอ อยากอยู่ใกล้ๆ อยากเคียงข้าง อยากมาหา อยากให้คุณอยู่ตรงนี้ อยากที่จะเดินร่วมทางไปกับคุณ อยากไปไหนทุกแห่งหนโดยที่มีคุณไปด้วยอ่ะ คิดถึงคุณมากนะคะ เป็นหน้าไพ่ของความคิดถึง แล้วก็เป็นหน้าไพ่ของคนที่ไกลกัน เขาส่องคุณตลอดเวลานะ คนคนนี้ส่องมากๆเลย เขาวาดภาพความฝันระหว่างคุณกับเขาไว้อย่างสวยงามเนี่ย เขาชอบดูรูปคุณบางคนนะ อาจจะเป็นจิตรกร จิตรกรรมอะไรประมาณนี้ เป็นนักวาดภาพ เป็นอาร์ติสต์อะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะ ที่แบบชอบวาดรูปเขารูปคุณนะคะ เพราะมีไพ่ของจิตรกรเกิดขึ้นด้วย เขาจะจินตนาการถึงภาพคุณถึงใบหน้าของคุณ ถึงความสวยงามถึงความดีของคุณตลอดเวลา หน้าไพ่วันนี้คือไพ่ของคนที่มีแต่ความรัก มีแต่ความคิดถึง มีแต่ความแบบโหยหาห่วงหาอาทร มีการรอคอยกันเกิดขึ้น รอคอยการที่จะได้มาเจอกับคุณ รอคอยการที่จะได้มาแต่งงานกับคุณ รอคอยการที่จะได้มาสร้างอนาคตกับคุณ และบางคนนะคะ คุณกับเขาอาจจะเป็นคนที่อยู่ใกล้กันเนี่ยแหละ แต่คุณก็มีความรู้สึกว่าเวลาที่คุณอยู่ใกล้กันมีความสุขจังเลยอะแต่เวลาที่ต้องห่างกันต่างคนต่างแยกย้ายกันไปใช้ชีวิต หรือต่างคนต่างไปแบบ ไปทำงานหรือไปอยู่ในที่ของตัวเองอะไรประมาณเนี้ย ก็เลยกลายเป็นความเหงา นะคะ มีความรู้สึกเมื่อไรจะเป็นวันของเราสักที เมื่อไรความสัมพันธ์ของเราสองคนจะประสบความสำเร็จสักที เมื่อไรความรักของเรามันจะก่อเกิดเป็นความจริงได้ บางคนเป็นรักออนไลน์ นะคะ คุยกันผ่านออนไลน์โลกโซเชียลก็มี แต่ให้คุณรู้ไว้ว่าตอนนี้คนคนนี้เขาคิดถึงคุณมาก เขาฝากความคิดถึงมาหาคุณ เขาอยากจะบอกให้คุณรู้ว่าเขาคิดถึงคุณแบบสุดๆอะ ไม่สามารถที่จะประมาณค่าได้อะค่ะ ความคิดถึงที่เขามี แล้วนอกจากความคิดถึงจริงๆแล้วคนคนนี้ก็รักคุณมากเช่นกัน เขารู้สึกว่าคุณกับเขามีความเป็น soul connection กัน เป็นเหมือนพรหมลิขิตรักแรกพบ เป็นเหมือนพรหมลิขิตรักแท้เห็นไหมคะ Lover กับ2ถ้วย เป็นหน้าไพ่ของความรู้สึกของคนที่แบบ มีความรู้สึก deep อยู่ข้างในลึกๆ มีความรักที่มันผูกพันมาจากข้างใน นะคะ ไม่ใช่เป็นความผูกพันแค่ทางกาย แต่เป็นความผูกพันทางใจทางจิตวิญญาณที่เขารู้สึกว่า แกะคนคนนี้ออกจากความรู้สึกออกจากใจไม่ได้เลย เขารู้สึกว่าการกระทำของคุณ ความรักของคุณ หรือหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่คุณมอบให้เขาไปอ่ะ มันไปทัดใจเขาอ่ะ มันไปทำให้หัวใจเขามันแบบ มันมีความสั่นไหว มีความสั่นระรัวทุกครั้งที่อยู่ใกล้คุณ หรือทุกครั้ง ที่เขาได้ยินเสียงคุณนะคะ แค่ไม่ได้เห็นหน้า บางคนนะไม่ได้เจอกันตัวเป็นๆ แค่เห็นรูปคุณ เห็นรูปถ่ายคุณ นะคะ หรือแค่จินตนาการถึงใบหน้าคุณ เขาก็มีความสุขแล้วอะ เหมือนคนที่ไม่ได้เห็นหน้าเห็นหลังคาบ้านก็ยังดี หรือคนที่ไม่ได้แบบ ไม่ได้เห็นหน้าได้ยินเสียงก็ยังดีประมาณนั้นเลย นะ หน้าไพ่เขาเป็นหน้าไพ่ของคนที่เหมือนกับว่า คิดถึงแต่เหมือนกับไม่รู้จะทำยังไงถึงจะทำให้เราได้มีช่วงเวลาดีๆที่อยู่ด้วยกัน บางคนคุณอาจจะเป็นคู่รักกัน เป็นแฟนกันอยู่แล้ว เป็นความรักที่โอเคแหละอาจจะมีกันและกันอยู่แล้ว แต่ถ้าเป็นช่วงระยะเวลาที่คุณต้องห่างไกลกันด้วยภาระหน้าที่บางอย่าง นะคะ หรือแม้แต่กระทั่งการที่คุณออกไปทำงาน เขาออกไปทำงานต้องห่างกันในช่วงระยะเวลาไม่กี่ชั่วโมงอะ คนคนนี้ก็คิดถึงคุณมากๆนะคะ บางคนคุณกับเขาห่างกันด้วยหน้าที่การงาน บางคนห่างกันแบบเหมือนกับคุณทำงานอยู่ที่หนึ่ง แฟนคุณทำอยู่ที่หนึ่งนะ หรือบางคนแฟนคุณอาจจะต้องเดินทางไปในที่ไกลๆ หรือคุณจะต้องเดินทางไปไหนสักที่หนึ่ง แล้วเป็นช่วงเวลาที่ต้องห่างกัน เขาก็คิดถึงคุณ แต่บางคนนะห่างกันเลยอยู่กันคนละประเทศ อยู่กันคนละขั้วโลกเลยก็มี นะคะ หรืออยู่กันคนละอำเภอคนละจังหวัด คนละภูมิภาคอย่างเงี้ย ก็มี บางคนแบบ ห่างกันด้วยความจำเป็น นะคะ สถานการณ์บีบบังคับให้เราจะต้องแบบห่างกัน แล้วก็มีแต่ไพ่ของการรอคอยชะเง้อชะแง้ส่องดูกัน บางคนได้แต่ส่องกันผ่านโลกออนไลน์ หรือบางคนได้แต่คุยกันผ่านโทรศัพท์ผ่านโลกโซเชียล นะคะ ได้ยินแค่เสียงกันแต่ไม่ได้พบหน้ากัน แต่ให้คุณรู้ไว้นะว่า คนคนนี้รักคุณมาก มีความรัก มีความผูกพัน ไม่ว่าเขาจะบอกให้คุณรับรู้หรือเขาจะไม่พูดบอกก็ตามแต่ นะคะ เขามีความรู้สึกว่า ความรักของเราทั้งสองคนอ่ะ มันมีความสวยงามอะไรมากกว่าที่คุณคิดไว้อะในใจลึกๆของเขาคนนี้นะคะ เป็นหน้าไพ่ของคนที่รู้สึกว่า มันมีความรู้สึกอยู่ข้างในใจหลายสิ่งหลายอย่างที่ไม่สามารถเอื้อนเอ่ยออกมาเป็นคำพูดให้คุณได้รับรู้ได้ ไม่สามารถที่จะบอกกับคุณได้ว่าเขารักคุณมากแค่ไหน เขาคิดถึงคุณมากแค่ไหน เขาไม่สามารถที่จะตีเป็นจำนวนออกมาให้คุณได้รับรู้ได้อะนะคะ แต่สิ่งที่ไพ่อยากจะสื่อสารให้คุณรับรู้ตอนนี้ก็คือ เขารักคุณมากมายเหลือเกิน เหลือคณานับอะเกินกว่าที่คุณจะคิดด้วยซ้ำ เกินกว่าที่คุณจะคาดเดาได้ด้วยซ้ำ คนคนนี้มีความฝันความหวังอยากใช้ชีวิตร่วมกันกับคุณ นะคะ อยากเจอคุณ อยากโอบกอดคุณ อยากอยู่เคียงข้างคุณ อยากใช้ชีวิตคู่ร่วมกันกับคุณ อยากเดินทางร่วมทุกข์ร่วมสุขไปด้วยกันกับคุณ อยากเดินทางไปหาคุณ หรืออยากให้คุณเดินทางมาหาบางคนที่ไกลกัน อยากที่จะกลับมาเป็นคู่รักที่มีความสุขร่วมกัน ทุกครั้งที่เขามีคุณนะคะ ทุกครั้งที่เขาได้พูดได้คุยได้อยู่เคียงข้างคุณน่ะ เขารู้สึกว่าเขามีความสุข คุณคือโลกทั้งใบของเขา คุณคือความสุข คุณคือความสวยงาม คุณคือทุกอย่างในชีวิตของเขา เขาได้แต่ชะเง้อชะแง้รอคุณเห็นไหมคะ บางคนไกลกันมากเลยนะคะ ไกลกันจนแบบ รอแล้วรออีก บางคนรอกันมาเนิ่นนานก็ยังไม่สามารถที่จะมาเดินทางมาเจอกันได้นะ ในบางพลังงานนะคะ แต่บางคนก็อาจจะแบบว่า อยู่ใกล้กันแต่ยังไม่สามารถที่ทำให้ความสัมพันธ์มันเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาได้ นะคะ ความรักของคุณมันเป็นความรักที่อิ่มฟู ตอนนี้ความรู้สึกในใจเขานะ เขารู้สึกว่ามันเบ่งบานอะมันมีความสุขถึงแม้ว่ามันจะมีความทุกข์อยู่ภายในใจบ้างก็ตาม มีความเหงาเข้ามาแทรกซึมแทรกแซงบ้างก็ตาม แต่ส่วนใหญ่แล้วเขารู้สึกว่าเขาดีใจที่เขาได้มีคุณมาเติมเต็มเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตเขา เขาไม่เคยเสียใจเลยนะคะ ที่เขาคบคุณหรือที่เขาได้คุณเป็นแฟนหรือได้คุณเป็นคนรัก เขามีความสุขทุกครั้ง ที่เขานึกถึงคุณ นะคะ ถึงแม้ว่าบางครั้งคุณจะมีความไม่เข้าใจกัน หรือมีความแบบห่างไกลกัน หรืออาจจะเป็นลักษณะของการเว้นระยะห่างซึ่งกันและกัน อยู่ในมุมของตัวเอง แต่เขาก็อยากจะบอกว่าไม่มีอะไรมาพรากเราทั้งสองคนไปได้หรอก เราทั้งสองคนยังผูกติดกันอยู่ ใจเราทั้งสองคนยังคงผูกพันกันอยู่ ไม่มีอะไรที่จะมาแกะเราออกไปกันได้ นะคะ แล้วเขาก็มีความรัก มีความรู้สึกคิดถึงคุณ มีความรู้สึกยังห่วงหาอาทร ห่วงใยคุณตลอดเวลานะ เขายังอยากรู้ว่าช่วงนี้คุณเป็นยังไง ชีวิตคุณเป็นยังไง มีความสุขดีไหม คุณเหนื่อยไหม คุณต้องการกำลังใจหรือเปล่า เขายังคงเป็นกำลังใจให้คุณเสมอ ส่วนตัวเขาเองเขาก็ต้องการกำลังใจจากคุณเช่นกัน เหมือนช่วงเวลาความสัมพันธ์ของคุณตอนนี้ทั้งคู่อ่ะ ต่างคนต่างต้องการกำลังใจจากกันและกันมากๆนะคะ เพราะฉะนั้น หน้าไพ่วันนี้ คนคนนี้เขาฝากความคิดถึงมาหาคุณนะ เขารักและเขาคิดถึงคุณมากๆเลยในช่วงเวลานี้นะคะ ทีนี้มาดูสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตกัน ในความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาจะเป็นยังไงคะ สถานการณ์ของคุณกับเขาความรักครั้งนี้ในอนาคตนะคะ จะเป็นยังไงต่อไปคะ ไนท์ถือดาบนะ <coughs> 6 ดาบ เตรียมตัวออกเรือแล้วเห็นไหม นะคะ ไพ่ Judgment 7 ถ้วย 5 ดาบ ไนท์ถือถ้วย ควีนถือถ้วย Wheel of Fortune ควีนถือไม้เท้า 10 เหรียญนะคะ ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่ Justice มีไพ่เดือนนี้เกิดขึ้นด้วยนะ บางคนคุณอาจจะมีโอกาสได้พบได้เจอหรือได้มีการ take action กันในบางสิ่งบางอย่างในเดือนตุลาคม ไม่เกินสิ้นปีนะ คิดว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะ คนที่ยังไม่ได้เจอกันมีเกณฑ์ที่จะได้เจอกัน คนที่มีปัญหาความขัดแย้งกันเนี่ย จะมีโอกาสได้มาปรับความเข้าใจกัน ส่วนคนที่รอคอยกันอยู่ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้มาทำอะไร เขาจะมีการ take action ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างให้ความสัมพันธ์มันมีโอกาสที่จะเป็นความจริงขึ้นมา เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมา คนที่เป็นคู่รัก คนที่เป็นครอบครัว คนที่เป็นคู่ชีวิต นะคะ สถานการณ์ความรักหลังจากนี้จะมีความสุขมากขึ้น จะมีความเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้น จะมีการเฉลิมฉลอง การเลี้ยงดูปูเสือ การดูแล การ take care การเอาใจใส่ นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการ กลับมาส่งเสียดูแลคุณ การเอาเงินกลับมาเปย์คุณ การสร้างการให้อะไรบางอย่างกับคุณที่เป็นสิ่งของชิ้นใหญ่ก็ได้ การได้บ้าน การได้รถ การได้ที่ดิน หรือการแต่งงานนะคะ การ celebrate บางสิ่งบางอย่าง การเฉลิมฉลอง ความยินดี หรือการเดินทางมาหามาพบมาเจอกันของคุณกับเขา แต่ทุกอย่างนะคะ จะถูกนำพามาด้วยโชคชะตา เห็นไหมจักรวาลจัดสรรค่ะ Wheel of Fortune ขยายกับ Judgment รอ Perfect Timing ทุกอย่างมันจะสมบูรณ์แบบ ทุกอย่างมันจะเป็นความจริงได้ นะคะ ก็ให้ระยะเวลาเร็วสุด 1-3 เดือน ช้าสุด 3-6 เดือน พลังงานความรักความสัมพันธ์ของคุณน่ะ ทุกอย่างจักรวาลจะจัดสรรให้มันเข้าที่เข้าทางลงล็อก อะไรที่ดูแย่จะดีขึ้น อะไรที่ดูเป็นไปไม่ได้จะมีโอกาสเป็นไปได้ ใครที่คุณประสบปัญหาความสัมพันธ์กันอยู่ ไม่ว่าจะมีปัญหากันเอง ปัญหาจากบุคคลอื่น หรือปัญหาระยะทางที่ไกลกัน หรือปัญหาอุปสรรคในเรื่องของ ตัวแปรอื่นใดก็ตาม จะเป็นเงิน จะเป็นครอบครัว จะเป็นอุปนิสัย จะเป็นบุคคลอื่นนะคะ หรือจะเป็นในเรื่องของพันธะภาระหน้าที่ความรับผิดชอบบางอย่าง ทุกอย่างจักรวาลจะจัดสรรให้ทุกอย่างมันเข้าล็อกเข้าที่เข้าทาง อยู่ในจุดที่ balance อยู่ในจุดที่สมดุลมากที่สุด จะเป็นความรักที่ได้ความยุติธรรมเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ ความถูกต้อง และหลายๆคนนะคะ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้จดทะเบียนสมรสกันนะ มีใครที่กำลังจะจดทะเบียนกันหรือเปล่า มีไพ่การจดทะเบียนสมรส มีไพ่ของการเข้าไปพบผู้หลักผู้ใหญ่เจอครอบครัว หรือการสร้างเรือนหอ การสร้างบ้าน การใช้ชีวิตร่วมกันก็ได้ นะคะ หรือคุณทั้งคู่อาจจะมีการตัดสินใจเดินทางมาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน ใช้ชีวิตร่วมกันเป็นครอบครัว หรือการดำเนินชีวิตไปลักษณะของการเป็นสามีภรรยา บางคนอาจจะแบบมีในเรื่องของการเขาเรียกว่าอะไรอะ ตัดสินใจที่จะมาอยู่กินด้วยกันน่ะ อะไรประมาณเนี้ย ก็มีนะคะ แล้วก็หลายๆคนความสัมพันธ์ของคุณกับเขา ใครที่ไกลกันมีเกณฑ์เดินทางมาหากันและกัน แล้วก็มาทำอะไรให้แบบมันเป็นรูปเป็นร่างกันน่ะ หรือเขาอาจจะให้คุณเดินทางไปพบไปเจอเขาก็ได้ นะคะ พลังงานตอนนี้ปัญหาทุกอย่างมันกำลังจะได้รับการแก้ไข โดยโชคชะตาโดยจักรวาลจัดสรรเนี่ยแหละ ช่วงเวลาบางคนรอมานานเนิ่นนานไม่รู้ว่าโชคชะตาวิบากกรรมอะไรกลั่นแกล้งทำให้เราต้องพรากจากกัน รักกันจะเป็นจะตายเลยนะ บางคนรักกันมาก แต่ก็เหมือนกับทุกอย่างมันต้องจบลงหรือทุกอย่างมันต้องห่างกันด้วยอะไรก็ไม่รู้ที่มากีดกันกั้นขวางอะนะคะ เหมือนคุณทั้งคู่บางคนรักกันจริงๆนะ แต่เหมือนระยะทางทำให้คุณต้องไกลกัน ทำให้คุณต้องเลิกกัน หรืออุปสรรคอย่างอื่น อยู่ดีๆมาพรากคุณทั้งคู่ออกห่างจากกัน พรากคุณทั้งคู่ไปจากกัน นะคะ ทำให้คุณรู้สึก ก็เสียใจเนาะ บางคนก็รอแล้วรอเล่า แต่คุณยังไม่ต้องกังวลนะ เพราะจากสถานการณ์ความสัมพันธ์มันยังไม่ได้สิ้นสุดลงหรอก มันยังมีโอกาสที่โชคชะตาจะพลิกชีวิตคุณทั้งคู่ให้กลับมามีความสุขร่วมกันได้ในอนาคต นะคะ เพราะเขาคนนี้ก็ยังไม่ได้ท้อแท้เลย เขายังคงอยากที่จะเดินหน้าไปต่อ ในความสัมพันธ์นี้ เขายังคงอยากที่จะ มีคุณร่วมทางเดินไปอยู่ นะคะ มันเป็นหน้าไพ่ของการที่แบบ อุปสรรคทั้งหมดอะนะคะ ปัญหาขวากหนามอุปสรรค เขาจะสามารถก้าวข้ามผ่านมาได้ นะคะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาอะไรมันคือบททดสอบนะ ที่คุณทั้งคู่จะต้องเจอ แต่บททดสอบนั้นคุณจะก้าวข้ามผ่านมันมาได้ นะคะ มันเป็นหน้าไพ่ของคนที่เหมือนกับ โอเคที่ผ่านมาอาจจะจำเป็นยอมรับในโชคชะตายอมรับยอมจำนนในวิบากกรรมอะไรก็ตามแต่ที่ทำให้ความสัมพันธ์เรามันดูแบบ มีปัญหาไม่สมหวังสักทีอะแต่ในอนาคตคุณเชื่อไหมว่าความสัมพันธ์คุณมันจะสมหวังนะ แต่คุณต้องรอเวลา perfect timing ถ้าไพ่2ใบนี้มาทุกอย่างมันถูกกำหนดไว้ด้วยโชคชะตานะคะ Judgment กับ Wheel of Fortune มาขยายกันเนี่ย ต้องรอวาระเวลา เป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนกับเป็นความลับสวรรค์น่ะ ที่แบบ อาจจะมองดูไม่เห็นจุดจบอะแต่จุดจบคิดว่ามันจะสวยงาม นะคะ จุดจบไม่ได้แย่ จุดจบดี นะ นี่คือ สถานการณ์เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต นะคะ ต่อมามาดูไพ่ Oracle ก็จะใช้สำรับนี้ในการ ให้คำแนะนำคุณนะคะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของการเพิ่มพลังงานชีวิตหรือเพิ่ม ระดับชีวิตให้ไปสู่อีกขั้นหนึ่งนะคะ คือการเติบโต นะคะ การเติบโตทางจิตวิญญาณก็ได้ การเติบโตจาก ข้างในอะไรประมาณนี้ การเพิ่มพลังชีวิตอะนะคะ ให้อยู่ในระดับที่สูงขึ้นกว่าเดิมนะ ไพ่ใบนี้นะคะ ความหมายคือ การซื่อสัตย์ต่อหัวใจตัวเอง นะคะ เดี๋ยวก๊อฟจะมาอธิบายอีกทีแล้วกันเนาะ Keep your dream alive นะคะ การรักษา การเก็บรักษาความฝันนั้นไว้ให้คงอยู่นะ ความหมายใบนี้นะคะ Make a wish นะคะ การขอพร คือจะบอกว่าหลายๆคนมีการขอพรไม่ว่าจะจากจักรวาล จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอคู่แท้ ขอรักแท้ นะคะ ขอให้คนคนนี้กับคุณได้สมหวัง ดังปรารถนาที่คาดหวังไว้นะคะ หรือที่ฝันไว้ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกก็คือ ให้คุณจงเก็บรักษาความฝันนั้นไว้ สมมุติคุณมีความฝันว่าสักวันหนึ่งคุณกับเขาจะได้มาครองรักครองคู่กัน คุณกับเขาจะได้มาเป็นครอบครัวที่มีความสุขความอบอุ่นด้วยกัน เราจะได้มาเจอกัน ไม่มีอะไรมากั้นกลางขวางทางเราได้ ให้คุณจงเชื่อมั่นและคุณจงเก็บรักษาความฝันนั้นไว้ เพราะความฝันที่คุณคิดไว้ปรารถนาไว้มันจะเป็นความจริงได้ และจงซื่อสัตย์ต่อหัวใจตัวเอง ถ้าใจตัวเองเรียกร้องให้ทำอะไรยังไงก็จงทำตามหัวใจตัวเอง อย่าไปฝืนใจ สมมุติ ใจคุณรู้อยู่แก่ใจว่าคุณรักเขาคนนี้ ใจคุณรู้อยู่ว่าคุณรอเขาคนนี้ แต่คุณก็พยายามที่จะปฏิเสธตัวเองว่าไม่ ฉันเกลียด ฉันโกรธ ฉันไม่ได้รัก ฉันไม่ต้องการ นั่นคือการที่คุณน่ะปฏิเสธหัวใจตัวเอง ไม่ซื่อสัตย์กับหัวใจตัวเอง ไพ่บอกให้จงซื่อสัตย์ต่อหัวใจตัวเอง ถ้าใจเรียกร้องอยากจะให้ทำอะไรก็ทำ แต่ถ้าใจรู้สึกว่ามันฝืนมันไม่อยากทำก็อย่าไปทำ ถ้าใจคุณรู้สึกว่าคุณไม่มีความสุขกับการที่มีเขา คุณก็ไม่ต้องมีเขา คุณก็แค่ไปเดินหาอนาคต เจอสิ่งใหม่ๆที่ดีกว่า แต่ถ้าใจคุณยังคงเรียกร้องพร่ำหาโหยหาเขา ยังอยากจะมีเขาอยู่ คุณก็แค่ทำตามหัวใจตัวเอง นะคะ ทำอะไรก็ตามให้เรารู้สึกเรามีความสุข เราไม่เป็นทุกข์กับการกระทำของเรากับความคิดของเรานะคะ บางคนน่ะขัดแย้งกันมากๆเลยนะ การแสดงออกภายนอกกับความรู้สึกภายใน ย้อนแย้งกันมากๆเลย ปากพูดอย่างแต่ใจคิดอีกอย่าง เพราะฉะนั้นไพ่บอกจงซื่อสัตย์ทำตามหัวใจตัวเอง ซื่อสัตย์กับหัวใจตัวเองค่ะ ทำอะไรมีความสุขก็ทำ ไม่ได้เดือดร้อนใครก็ทำ แต่ถ้าเรารู้สึกว่าทำให้ตัวเองเป็นทุกข์จนมากเกินไปก็ต้องมาพิจารณาใหม่นะคะว่าควรทำในสิ่งนั้นหรือไม่ นะคะ แล้วคุณก็ต้องเพิ่มพลังงานชีวิตให้เป็นพลังงานบวกๆ ให้มี energy ที่ดูมี power ขึ้นมาไปอีกขั้นหนึ่ง นะคะ อย่าเขาเรียกว่าอันนี้คือการแบบเหมือนกับเปล่งประกายอะทุกอย่างมันอยู่ในกำมือคุณนั่นแหละ โลกใบนี้มันอยู่ในมือคุณ มันอยู่ที่ว่าคุณจะทำให้โลกใบนี้มันสวยงามยังไง คุณจะทำให้ชีวิตคุณสวยงามแบบไหน ทุกอย่างมันอยู่ในมือคุณหมด คุณสามารถเนรมิตสร้างสรรค์สิ่งสวยงามเหล่านั้นได้ด้วยมือของคุณ นะคะ ได้ด้วยตัวของคุณ และอะไรก็ตามที่คุณคาดหวังไว้ ที่คุณอยากจะให้มันเป็น คุณขอพร อยากจะให้มันเป็นไปรูปแบบที่คุณคิดอะมีโอกาสที่ทุกอย่างมันจะเป็นความจริงได้ มีโอกาสที่มันจะเป็นอย่างฝันอย่างหวังได้ แต่ทุกอย่างต้องรอเวลา นะคะ คุณต้องเรียนรู้กับการใช้ชีวิตบนโลกใบนี้ โลกใบนี้คือโรงเรียนของคุณนั่นแหละ เป็นโรงเรียนที่ขนาดใหญ่มากๆ ใหญ่ที่สุดอะที่จะให้ทั้งประสบการณ์ชีวิต ให้ทั้งบทเรียน ให้ทั้งอะไรหลายๆอย่างนะคะ คุณจงปรับตัวที่จะอยู่กับโลกใบนี้ให้อย่างมีความสุขให้ได้ นะคะ นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะ มาดูข้อความ สิ่งที่เห็นกับสิ่งที่เป็นมันตรงข้ามกับความรู้สึกภายในใจส่วนลึกของฉัน คุณจะเชื่อไหมถ้าจะบอกว่ายังรักคุณมากมายเหลือเกิน ขอโทษที่ทำให้ความรักครั้งนี้อยู่ในความลับ ฉันจำเป็นต้องปล่อยมือคุณเพราะฉันยังไม่สามารถทำในสิ่งที่คุณต้องการได้ คุณคือความสุขความหวังความฝันคือคำตอบของหัวใจ ฉันอยากมาขอโทษคุณแต่อีโก้ฉันสั่งห้ามเอาไว้ ฉันมีเหตุผลบางอย่างที่ไม่สามารถพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณได้ ฉันยังไม่สามารถกลับไปหาคุณได้ ฉันมีบางอย่างที่ต้องจัดการนะคะ บางคนเขาก็อาจจะมีปัญหาส่วนตัวอยู่เนาะ ความรักของเราฉันไม่รู้ว่าอีกนานแค่ไหนถึงจะเป็นไปได้ ฉันไม่เหมาะสมคู่ควรกับคุณเราแตกต่างกันเหลือเกิน บางคนแตกต่างก็ด้วยเชื้อชาติศาสนาภาษาวัฒนธรรม ความคิดทัศนคติหรือแม้แต่กระทั่งในเรื่องของโปรไฟล์ ความรวยความจน ความพร้อมของชีวิตก็มีนะ ฉันยังหาคำตอบให้กับตัวเองไม่ได้ว่าฉันต้องการอะไรในชีวิต ที่เงียบเพราะฉันยังหาทางออกกับความสัมพันธ์นี้ไม่ได้ เจ็บปวดเสียใจมากนะ แต่ฉันไม่กล้าแสดงออกให้คุณรู้ อยากให้เราค่อยๆพูดจากันไม่ชอบการทะเลาะและใช้อารมณ์ ฉันเองก็เจ็บปวดทุกข์ทรมานใจไม่ได้น้อยกว่าคุณเลยสักนิดเดียว โปรดฟังฉันอธิบายก่อน ฉันมีความจำเป็นและเหตุผลบางอย่าง คุณคือภรรยาสามีคือพ่อและแม่ของลูกในอนาคตของฉัน ปล่อยให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ความรักของเรา ฉันต้องการประสบความสำเร็จความมั่นคงในชีวิตก่อน บางคนอาจจะยังไม่พร้อมอ่ะ ไม่เคยคิดนอกใจเพราะทั้งหมดใจที่มีมอบให้แค่เธอ อ่ะ นะคะ นี่ก็คือเป็นข้อความที่เขาอยากจะบอกกับคุณในตอนนี้เวลานี้ นะคะ คือต่างคนต่างก็ ต่างเหตุผลต่างปัญหานะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่ขอโทษที คุณก็ยังคงเป็นความสุขของเขานั่นแหละ ยังเป็นความฝันความหวังของเขา แล้วก็ยังเป็นคำตอบของเขา เขาก็ยังคงรักคุณเหมือนเดิม นะคะ ความสัมพันธ์ความรู้สึกที่มีต่อคุณ มันบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะแปรเปลี่ยนไป แต่สิ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนก็คือใจของเขา ที่เขายังคงมีความรักและมั่นคงต่อคุณจริงๆนะคะ แต่การเงียบของเขาหรือการหายไปของเขาหรือความสัมพันธ์ที่มันอาจยังไม่เป็นไปอย่างใจ มันก็อาจจะมีเหตุผลบางสิ่งบางอย่าง ปัญหาบางอย่างที่เขาจะต้องจัดการมันอยู่ นะ ก็ประมาณนี้นะคะ โชคดีมีความสุขทุกคนนะ ขอบคุณมากๆ สวัสดีค่ะ